ครับสวัสดีครับผมปฏิวัติกำจัดภัยครับวันนี้ ผมอยู่ที่วิหารสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสี นะครับ วัดวัดระฆังโฆสิตารามที่สรพงษ์ชาตรีสร้างที่อำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาครับเดินทางทำบุญเที่ยวแวะไหว้พระขอพรนะครับขอบารมีสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสี นะครับ ที่ปกปักรักษาอยู่ในวิหารด้านในนู้นเห็นภาพไกลๆนะครับ ผมปฏิวัติกำจัดภัยนะครับซื้อขายที่ดินอสังหาริมทรัพย์ ถูกสวยร้อนๆมีเยอะประมาณสองร้อยแปลงโซนรามอินทรามินบุรีเลียบทางด่วนเกษตรนวมินทร์นะครับ หทัยราษฎร์มินบุรีสุวินทวงศ์หนองจอกบางน้ำเปรี้ยวโทรหาผมได้เลยครับศูนย์ เก้า แปด หก สี่ เจ็ด สี่ สอง สอง สองครับชัดเจน มีข้อมูลชัดเจนติดต่อผมได้ทาง ไลน์ ทาง Facebook ทาง YouTube ทาง ไลน์ โอ เอ ฝากกดแชร์กดไลค์ทางเพจด้วยนะครับ ศูนย์ เก้า แปด หก สี่ เจ็ด สี่ สอง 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 ครับชัดเจนเรื่องที่ดินเรื่องทรัพย์ร้อนๆเรื่องบ้านเรื่องอสังหาริมทรัพย์ทุกชนิดขายฝากซื้อแลกเปลี่ยนติดต่อติดตามผมได้เลยปฏิวัติกำจัดภัยครับ ศูนย์ เก้า แปด หก สี่ เจ็ด สี่ สอง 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 ครับฝากด้วยครับขอบารมีพุทธจารย์โตผมรังสีปกปักรักษาครับขอให้ผมสำเร็จในหน้าที่การงานค้าขายที่ดินสำเร็จครับสาธุสาธุครับขอบคุณครับ